เป็นแนวใดนี่
เป็นแนวใดเป็นแนวใด โอ้เยอะแยะ เอาขึ้น
โอ้โห
โอ้โห
ตกลงมาอีกเนาะ โอ้ โอ้ หลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่ะกราบทักทายสบายดีเนาะ ท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่ง กับบรรยากาศช่วงแรงๆเนาะ มื้อนี้ก็มากับสาวสอนเนาะสิพาเดี่ยวมา ซ่อน เอาลูกกบหรือลูกฮวกพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำกำลังแห้งเนาะเนื่องจาก เปิดน้ำลงคลองแล้ว
เข้าอีหลี
มีลูกกบก็เลยพาเดี่ยวมาซ่อนเอาเนาะ สิพอได้มกบ่หรือว่าใดๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ สาวสอนลุยละ แล้วสิให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่ สิได้จักโตละเดี๋ยวนี้โอ้ผุดย่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย ตะแกรงพัดลมเฮ็ดนี่กะ เบิ่งค่อยสิลุยบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิได้กินอยู่บ่โอ้โตโหคักแต่ นี่ ลูกกบลูกกบพี่น้อง
เนาะ
สิได้น้อยละลายมื้อนี้เบิ่ง
ไม่หลายแล้ว
โอ้นี่ โอ้งามๆเลยนี่
ใหญ่แท้เนาะ
เออใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ได้กินอันนั้นแท้มื้อนี้ มกลูกกบตะแกรงพัดลมสร้างเอาเองเด้อ บ่มีอันซ่อนเอ๊ะ อู้น้ำยายุบ
เป็นปักแล้ว
เฮ็ดมวยเก่าอยู่บ้านพ่อแม่พาเฮ็ดแบบนี้
โอ้โห
โอ้ นี่ มันจะตัวใหญ่ๆ เก็บบาด
นี่ให้เบิ่งครับ
ได้กินแล้วมื้อนี้ปีนี้ น้ำขังหลาย กบจนไข่พี่น้องเอ้ยมาขุดน้ำออกใส่ ห้องแล้วก็
เสียมค่อยบาดมัน เบิ่งพอสิไหลมาให้
โอ้นี่ โอ้ยุบอยู่นี่ก็
นี่ให้ไปนี่
เฮ็ดไปนะมันก็หกมันบ่ ฮะ มีอยู่ได้อปกอะ
ให้เบิ่งใกล้ๆเลยให้เบิ่งใกล้ๆเลย มันบ่ออกเนาะ
โอ้
เบิ่งพี่น้อง หลายแท้ ให้เบิ่งใกล้ๆเลย โอ้เยอะแยะ เอาขึ้น
โอ้โห
โอ้โห
ทั้งขี้เหงื่อทั้ง
ยังอยู่เลยฮะ
ลูกกบ โอ้โหนี่
ได้เล็กส่งกำพุ่นเนาะตัวนี้ ยังบ่หมดเด้อ ถกไว้
ถอกลงถอกลง
ไม่เหี้ยนะ
ถอกลง
เบิ่งพอ
เอ็ดเอ็ดเอ็ด เอ็ด เป็นไงได้นี่
เป็นแนวใดเป็นแนวใด
เม็ดจุ เหยียบตายก็บ่แพ้เนาะ
ค่อยเลยเหยียบ
เดี๋ยวนี่เป็นไง เอ็ด
นี่ นี่มันนี่
ฮะนี่
ว่าจะเหยียบท้องมันอ้ายใหญ่ลูกใหญ่ก็มี ได้บ่ พี่อีลูกคือเมื่อกี้นี่ ก็สิรัดทางนี้ มันก็เข้ากับตาเจ้าอย่างเดียวแล้วบัดนี้ หลายบอนรัดแล้วเจ้าก็
วอเอเอเอนี่
นี่ ผู้พัดอยู่ไกล ลูกใหญ่บ่
ออกแน่เข้าแน่ เลยนี่ <laughs> หลายรอบ
พี่น้อง หลายขนาดเลย เอาเขี่ยเอาจัง อย่างแสนสวยเลย หอย
ลูกกบลูกฮวก
โอ้โห ให้
เทเลยเนาะ เทเลย นี่
เทเลย เอากระมือ เอาอีกบ่อนกี่นี่
บ่อนนี้ก็ได้นะนี่ เอ๊ะ เครื่องปุ๊บเลย โอ้โห เด้อ มาลุ้นเบิ่งรอบนี้ล่ะ หลายนี่ รอบนี้ล่ะสิหลายเบิ่งแน่นี่ นี่
นี่ยังบ่นกิน นี่ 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 นี่สิ นี่ นี่ โอ้โห จับเอาก็ได้ล่ะ เบิ่งข้อยสิไล่ เบิ่งข้อยสิจับให้
เออ เออ
มีบ่
ฮะ
น้อยเนาะ
โอ้ รอบนี้หลายเด้อนี่ เด้อ นี่
คู่อยู่ไกลก็ละ
จอดจอดมาก็ได้นะ โอ้ จนยุบมา เฮ็ดโต เฮ็ด รถมือก็มี เบิ่งบาดนี่
บ่จ้างสวยแล้วแหละ งามแท้เนาะ ลูกกบนี่
โอ้โห ยิงงามโอ้ หลายก็
บ่อนเฮาปล่อย บ่อนขุด
นี่บ่ เบิ่งไหม
มีดอก
เฮ็ด สะสอนเฮ็ด โอ้ วิชาการเพิ่นเฮ็ดมานั้น ทีละสอง ทีละสาม ยับลงแล้วพุ้น
แล้วเขาก็ต้นยับลง ต้นยับลงบ่
นี่พี่น้อง เฮามาล้างลูกกบเฮาแล้วเนาะ ก็ได้หลายอยู่ มีแต่โตคักๆงามๆเลย อ่ะถอกลงมาอีกเนาะ โอ้ โอ้เด้อ หลายหลายพี่น้องเอ้ย ได้2-3 โลพุ่นละเนี่ยโอ้อยู่ใน คุนั่นก็ยังหลายอยู่ โอ้โห อยู่ประเทศไทยนี่น้อยคนนะได้กินแบบนี้พี่น้องเอ้ย ค่อยละคนบ้านๆละหากินแบบนี้ คือว่าล่ะ
ตลาด
ไปตลาดดูหลายก็เงินหมด ส่งเมื่อบ้านแน่เงินก็ หากินแบบนี้ นะถอกอีกถอกอีก นี่ โอ้โห สุดยอดว่ะพี่น้องเอ้ยได้หลายอยู่มื้อนี้เสีย